Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีกุมและลัคนากุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้พี่หมอจะมาเปิดไพ่อ่านความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสุขภาพเหมือนเดิมนะคะ ก็ก่อนอื่นนะ อยากจะฝากก่อนใครยังไม่ได้ฟังการงานการเงินประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงไปแล้วนะ อยากฝากให้ไปลองฟังกันรวมถึงภาพรวมชีวิตตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีกุมและลัคนากุม จะเจอกับอะไรยังไง มีโอกาสเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง มันก็คือภาพรวมนะ ลองไปฟังนะคะ ทำไปแล้วเหมือนกันนะ ส่วนคลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่คนโสด แล้วค่อยตามมาด้วยคนมีคู่ ใครที่ยังโสด ฟังจบแล้วก็ข้ามกด time stamp ไปฟังสุขภาพได้เลย ส่วนคนมีคู่คุณสามารถกด time stamp ได้ตั้งแต่ตอนนี้ไปฟังส่วนของตัวเองได้เลยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันนะ เรามาดูกันซิว่าชาวราศีกุมและลัคนากุมนะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องของความรักและความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เราจะมีโอกาสได้พบเจอใครที่น่าสนใจไหม จะมีใครเข้ามาไหม อะไรยังไง Judgment หกเหรียญ สองเหรียญ อัศวินไม้ เจ็ดดาบ สามดาบ The Strength Wheel of Fortune เจ็ดเหรียญ ก็ดูเหมือนจะดีอยู่นะ ตอนแรกอะ <laughs> ดูแบบ อืม อ่านไปอ่านไปก็น่าจะมีใครมีอะไรยังไง แต่พอตั้งแต่ไพ่เจ็ดดาบมานะ พี่หมอมองว่าโอเค ชาวราศีกุม ลัคนากุม ที่ยังโสดเดือนนี้ก็มองว่าก็จะโสดต่อไปนั่นแหละค่ะ ถามว่าทำไม อืม เอากรณีที่โสดสนิทอยู่แล้วไม่ได้มีใครที่คุณชอบหรือว่ามีคนมาชอบคุณเลยนะในช่วงที่คุณฟังคลิปเนี่ย พี่หมอมองว่าหลักๆเลยคือคุณไม่มีเวลาในการมองหา ใครหรือไปศึกษาเรียนรู้อะไรกับใครขนาดนั้นค่ะหลักๆเลยก็แค่นั้นเลยค่ะคุณจะง่วนอยู่กับการทำงานวุ่นวายอยู่กับการหาเงิน หรือแม้กระทั่งบริบทอื่นๆนะที่ไม่ใช่ความรักนี่คุณไปยุ่งอยู่กับเรื่องพวกนั้นเยอะมาก นะ บางคนเนี่ย ในหน้าไพ่พี่หมอมีคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ ในในหน้าไพ่พี่หมอ และถามว่าอยากมีความสัมพันธ์ใหม่ไหมก็อยากอยู่ค่ะแต่ว่า มัน มันเหมือนกับ เดือนมกรามันเป็นเดือนที่คุณต้องไปโฟกัสสิ่งอื่นๆน่ะลูกๆนะหรือว่าอ่ะถ้ายัง ถ้าแบบว่าเป็นม่ายแต่ว่าไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยก็คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเรื่องอื่นๆน่ะ มันมันเหมือนมันทำให้ชาวกุมเนี่ยไม่สามารถ มองหาความสัมพันธ์ได้ขนาดนั้นค่ะ นะไม่รู้จะเอาเวลาไหนเอาเวลาไหนอะพี่หมออะไรเงี้ยหน้าไพ่เป็นประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าณตอนที่ฟังอยู่คุณเป็นราศีกุมหรือลัคนากุมนะที่มีคนแบบวนๆเวียนๆคำว่าวนๆเวียนๆคือเราชอบเขาเราไปชอบเขาอย่างเงี้ยตามจีบด้วย บางคนเขามาชอบเรามาตามจีบเราได้ทั้งสองฝั่งนะคะก็จะบอกว่า สาเหตุที่มันยังโสดก็คือถ้าคุณไปชอบเขาแปลว่าคนที่คุณไปชอบเนี่ย เขาดูแบบ เข้าถึงยากอะแล้วก็ดูมีคู่แข่งนะมีคนอื่นอะชอบเขาเหมือนกันนะคะ ก็จะทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่าเอ้ย หาใหม่ดีกว่า จีบมานานมากแล้วพยายามสารพัดสารเพเลยอะนะกุมนี่พยายามสุดๆเป็นฝ่าย take action ใส่คนคนนี้สุดๆชอบมาก เขาก็ให้ความหวังด้วยนะก่อนหน้าเนี่ย เออเดี๋ยว เดี๋ยวคุยเดี๋ยวแบบเดี๋ยวขอดูไปก่อนนะเรายังไม่พร้อมอะไรเงี้ยแต่คุณมารู้เออจริงๆแล้วเขาก็ยังพิจารณาคนอื่นอยู่ด้วย หรือว่า ต่อให้เขาไม่ได้พิจารณาคนอื่นอยู่ด้วยแต่คุณแบบสังเกตอะเริ่มสังเกตได้หรือรู้ได้เลยว่าคนนี้ยากมาก ยากในระดับที่เรารู้สึกโอเคงั้นไม่เอาดีกว่า ถามพี่หมอว่าคุณจะปล่อยเขาไปไหมอะเอาจริงๆนะในไพ่ก็ยังไม่ได้เห็นว่าจะปล่อยอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่า ก็ถอยอะเหมือนถอยกลับมาอยู่กับตัวเอง มารอมารอจังหวะก่อนมารอดูก่อนรวมถึงเปิดโอกาสให้ตัวเองเจอคนใหม่ๆด้วยไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนกรณีถ้าเกิดเป็นตัวเราแล้วมีคนมาจีบเนี่ยก็จะบอกว่าเขาเนี่ย take action ใส่เราเก่งมากเลยนะแต่เป็นตัวเราเนี่ยแหละที่ยัง ไม่ไว้ใจคนคนนี้นะคะ แล้วก็กุมเองจะเป็นฝ่ายเลือกเยอะหรือว่าเลือกมากได้เหมือนกันค่ะ ถามว่าพอเราเป็นอย่างนี้เขาก็จะถอยนะ เขาก็จะถอย ถอยไปก่อนนะคะ จะนิ่งๆไป เงียบๆไป มันก็เลยดูว่าเออเดือนนี้สรุปสุดท้ายแล้วก็ยังคงครองโสดอยู่แบบนั้น แต่ถามว่า กุมเนี่ยรู้สึกเป็นเดือดเป็นร้อนไหม ไม่หรอก ยกเว้นเฉพาะ part ที่เราไปชอบเขา เรามีคู่แข่งก็จะนิดนึงอะ feel แบบโอ๊ยเสียเวลา เสียเวลาตามจีบอยู่ตั้งนานสุดท้ายมารู้ทีหลังว่าเออเราก็มีคู่แข่ง มันก็จะมีสองแบบก็คือถอยกลับมาคิดก่อน เอายังไงจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้จะหมายถึงจะลุยต่อจีบต่อหรือจะพอแค่นี้ แต่ว่าเดือนนี้ยังไม่ทำยังถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาคิดก่อน หรือถ้าเกิดคุณคิดได้ว่าคุณไม่เอาแล้วก็จะกลายเป็นนั่นแหละคุณจะ move move on เปิดใจให้คนอื่นรอคนอื่นเข้ามาประมาณนั้นมากกว่าค่ะ สรุปรวมๆเดือนนี้ก็ยังไม่ใช่เดือนที่ เหมาะกับการที่จะมีความสัมพันธ์หรือใช้คำว่ามันไม่ใช่คำว่าเหมาะด้วยนะพี่หมอมองว่ามันต้องใช้คำว่ายังไม่ใช่จังหวะแล้วกันเนาะให้เราได้พัฒนาเนาะให้เราได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครทั้งเรื่องราวชีวิตเราเองเนี่ยแหละ การงานการเงินของเราเองเรื่องอื่นๆเรื่องสำคัญอื่นๆที่เราจำเป็นต้องไปสนใจมากกว่าก็เยอะด้วยค่ะแล้วก็ เป็นที่ตัวเราตัวเขาอย่างที่พูดไปอย่างเงี้ยถ้ากรณีที่มีคนมาวนๆเวียนๆในชีวิตเราก็จะประมาณนี้ คือมันยัง มันยังเอาแน่เอานอนอะไรกับคนในในเดือนเนี้ยไม่ได้นะคะอันนี้ก็คือพลังงานคนโสดนะเอาล่ะคุณสามารถข้าม part คนมีคู่เนาะเราไม่ต้องไปฟังของเขา ให้มัน ให้มันอะไรเล่นเนาะ <laughs> เราก็ข้ามไปฟังสุขภาพได้เลยนะคะ timestamp ใต้คลิปนะพี่หมอทำให้แล้วเดี๋ยวพี่หมอขอเปิดให้คนโสดก่อนนะเอ้ยขออภัยค่ะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดให้คนมีคู่ต่อก่อนนะ อ่ะงั้นเรามาดูชาวราศีกุม และลัคนากุมนะคะ ที่มีคู่แล้วกันบ้างนะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ความรักของเรากับคู่ครองของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะขอดูหน่อย The Death เก้าดาบ อัศวินถ้วย The Moon แปดเหรียญ The World อ่า อัศวินไม้ มีทั้งอัศวินไม้ มีทั้งอัศวินถ้วย อ้าว มี The Star ไปอีก The Fool โอเค โอเคนะ พี่หมอชอบนะ เดี๋ยวจะอธิบายไพ่ The Death แล้วก็ไพ่เก้าดาบกับ The Moon นะ มองว่ากุมนะคะ มีคู่ที่มีปัญหาหมายถึงว่ามีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะ ก่อนจะเนี่ยเข้าสู่เดือนมกราเนี่ย คุณมีปัญหากัน มีเรื่องไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันอะไรก็ว่ากันไป แต่จริงๆก็ตกลงกันได้ตั้งแต่เนี่ยแหละค่ะ ก่อนจะย้ายเข้าสู่เดือนมกราเนี่ย คุณสองคนสามารถที่จะจบปัญหานั้นด้วยกันได้ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเป้าหมายร่วมกันว่า เออ เดี๋ยวเราข้ามปีไปด้วยเรื่องราวดีๆนะ ก็คือจะไม่ทำอะไรเดิมๆแล้ว แล้วแต่นะ ปัญหาอะไรก็ได้ มันได้หลายแบบมากนะคะ เดทก็แค่บอกให้ฟังว่าจบเรื่องร้ายๆอ่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าปัญหาของคุณกับเขาคืออะไร เพียงแต่ว่ามันมีช่วงของความที่ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ตัวชาวราศีกุมและลัคนากุมเนี่ย มีความกังวลหรือว่ามีความวิตกไปก่อน อ่ะ มีความสับสน ถามว่าสับสนอะไร ก็ตกลงกันแล้ว ก็ใช่มันตกลงกันแล้ว แต่ว่าด้วยความที่มันเพิ่งจบ ปัญหามันเพิ่งจบอะ เราไม่รู้เนาะว่ามันจะกลับมาอีกไหม คือพูดง่ายๆเราก็กลัว เราก็กังวลของเราตามเรื่องตามราว ตามสไตล์เก้าดาบ ตามสไตล์เดอะมูนเลยค่ะทุกคนนะ มีความสับสนวิตกกังวล มีความกลัว คิดเยอะคิดมาก ความเครียด แต่ถามว่าสถานการณ์ตรงหน้าเป็นอย่างนั้นไหม บอกเลยว่าไม่ อะ สมมุติว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาทำผิดมา เป็นเรื่องผิดเดิมๆซ้ำๆซากๆเลย เอาเรื่องอะไรดี เอาเป็นชอบเที่ยวแล้วกันนะ ติดเพื่อน ติดเพื่อนไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ คุณก็คุยกับเขาแล้วก็บอกว่า ถ้าเธอยังเป็นอย่างนี้ฉันไม่เอาแล้วนะ ปรากฏว่าคุยกันสรุปจบโอเค เขาจะปรับปรุงจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจะเป็นคนใหม่ เรามาเริ่มใหม่กันนะ เขาจะไม่ทำอีกแล้วอะไรก็ว่ากันไป เขาทำได้จริงๆนะคะ เพียงแต่ว่าชาวราศีกุมและลัคนากุมเนี่ยกลัว แล้วมันก็ต้องใช้เวลากว่าที่คุณจะปลดปลดล็อกความกลัวตรงนั้นได้ ความระแวง ความกังวลของคุณได้ แต่เขาทำเต็มที่มากๆที่พี่หมอเห็นเนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นอัศวินอะยังไม่ได้มั่นคงให้เรารู้สึกมั่นคงได้ขนาดนั้น แต่เฉพาะในเดือนนี้คุณจะรู้ได้ว่าเขามีความพยายามมากๆ กับการจะทำให้ความสัมพันธ์หรือว่าปัญหาที่มันเคยมีเนี่ยหายไป นะท้ายที่สุดแล้วอ่ะพี่หมอมองว่าพอไป มันดำเนินไปจนครบหนึ่งเดือนอ่ะแล้วชาวราศีกุมมองย้อนกลับมาคุณจะพอใจค่ะแล้วคุณจะรู้สึกมั่นอกมั่นใจในคู่ครองของคุณมากขึ้นในเรื่องนั้นๆที่เขารับปากหรือให้สัญญากับคุณอันนี้คือกรณีที่ยกตัวอย่างเลยนะว่ามาใน part ของการที่เขาแบบ สัญสัญญิงสัญญาอะไรกับเราว่าเออเขาจะแบบเป็นคนที่ดีขึ้นเขาจะไม่ติดเพื่อนแล้วนะ อ่าเขาจะไม่ให้ปัญหาเดิมกลับเข้ามาอีกเขาทำได้พี่หมอก็พูดได้แค่นี้แหละว่าเขาทำได้นะคะ แล้วก็มันจะมีความสัมพันธ์อีกแบบด้วยอ่ะก็คือความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่ม หลายๆคนเลยอ่ะพี่หมอมองว่าเป็นเดือนที่คุณเพิ่งจบความสัมพันธ์มาไม่ได้นานมากเหมือนเพิ่งเลิกลากับคนเก่ามาไม่นานแล้วก็มีคนใหม่ เลยจริงๆเดือนเนี้ย มีนะคือเพิ่งโสดได้ไม่นานไม่ถึงเดือนสองเดือนดีมารู้จักคนคนนี้ได้เดือนสองเดือนอยู่ๆมาเดือนนี้เขาจะมาขอ ขอแบบ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณแล้วพี่หมอมองว่าคุณเองก็เริ่มคุณก็ให้นะคะเพราะนี่เราอ่าน part คนมีคู่ไม่ใช่คนโสด คือคุณก็ให้แหละแล้ว เผลอๆให้กันมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้วตั้งแต่เนี่ยเขาอาจจะขอคุณช่วงเข้าดาว นะช่วงหรือว่า ช่วงเทศกาลชวนกันไปเที่ยวนะเป็นคนคุยชวนกันนัดกันไปเที่ยวปรากฏว่าเขาขอเราเป็นแฟนกันตั้งแต่ตรงนั้นแต่ว่า ตัวชาวราศีกุมลัคนากุมคือเราก็อยากจะเปิดใจให้ตัวเองแต่มันก็เปิดแบบกล้าๆกลัวๆพอมันเดินเข้ามาในความสัมพันธ์แบบจริงจังมันเลยมีทั้งความสุขมันเลยมีทั้งความกังวล ก็แค่นั้นเลยค่ะไม่ได้มีอะไรมากแต่พี่หมอมองว่าสุดท้ายเนี่ยชาวราศีกุมและลัคนากุมเนี่ยก็จะ balance ความรู้สึกหรือว่าจัดการความรู้สึก ที่มันวิตกกังวลของตัวเองได้ค่ะแล้วเปิดใจให้กับเขาแบบเต็มที่เปิดคือไม่ต้องไปเปิดใจให้เขาก็ได้อะ แค่เปิดใจเปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีความสุขอะ นี่อันนี้พูดแม้กระทั่งเป็นแบบคู่ที่มีปัญหาอย่างกรณีแรกที่หมอพูดอะแค่คุณเปิดใจให้ตัวเองอะ พี่หมอมองว่ามันมันดีอะคุณก็แค่เริ่มใหม่โดยไม่ต้องไปมองอนาคตอะไรขนาดนั้นค่ะคือไม่ต้องไปไกลว่า คือไปเดี๋ยวก่อนนะเออพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกคือคุณมองได้แหละแต่คุณมองเฉพาะเรื่องดีอ่ะคบกับคนนี้นะเราตั้งเป้าหมายอย่างนี้นะแล้วคุณก็แค่ทำมันแต่คุณไม่ต้องไปมองคบกับเขาเขาจะกลายมาเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นจะทำเราเสียใจไหมฉันจะผิดไม่ต้องอย่าไปอยู่ในภวังค์นั้นอย่าไปอยู่ในโมเมนต์นั้นหรืออย่าเอาความรู้สึกนั้นมาไว้กับตัว มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ในเดือนนี้ มีความสุข หลายคู่เนี่ยพี่หมอว่านะ คุณมีโอกาสได้ไปใช้เวลาด้วยกันได้ด้วยนะคะแบบไปเที่ยวด้วยกันอืม คู่เนี้ย ใช้เวลาด้วยกันเยอะมาก ถ้าเป็นคู่ที่คบกันมานานแล้วอ่ะ เดือนเนี้ย อืม มันเด่นเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะทำร่วมกันด้วย ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหานะ แต่เป็นสิ่งใหม่อะ มี มีสิ่งใหม่ๆเด่นขึ้นมาด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้ อ่ะ ถ้าถามว่าเป็นอะไรได้บ้าง อู้เยอะเลย เยอะเลยค่ะ อ่ะ มีการลงทุนทำอะไรร่วมกันได้ หรือว่าการตัดสินใจ การตัดสินใจซื้อสินทรัพย์บางอย่างร่วมกันก็ได้นะคะ มีนะหลายๆคู่ อืม ก็ถือว่าใช้คำว่าเป็นเดือนที่พี่หมอมองว่ากุมควรจะไปกอบโกยช่วงเวลาแห่งความสุขอะ แล้วเอาตัวเองออกมาจากความกังวลในสิ่งที่มันไม่ได้เกิดอะ มันไม่ได้เกิดด้วย พี่หมอบอกเลยนะ มันไม่ได้มีสถานการณ์อะไรที่เกิดมาแล้วทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นนะ แปดเหรียญมันขึ้นนะ ถ้าเป็นคน ถ้าคนที่คบกันมานานแล้วอะ มันก็จะมีอยู่คำนึงบอกเขาก็เป็นอย่างเงี้ย ถ้าตัดเรื่องปัญหาที่คุณมีกันเนี่ยทิ้งไปอะ พฤติกรรมดีๆเขาไม่เคยหายไปเลย แต่คุณแค่มองไม่เห็น เพราะคุณมัวแต่ไปโฟกัสสิ่งที่คุณกังวล อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นคู่ที่คบกันใหม่อย่างที่พี่หมอบอกเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าเขาตามจีบเรามาตลอดระยะเวลาสองเดือน อุ๊ย พฤติกรรมพอคบเป็นแฟนเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย กลับทำให้เรารู้สึกมีความสุขกว่าเดิมด้วยซ้ำไป แต่เป็นตัวเรา ถ้าเราตั้งใจมองดีๆจะรู้เลยว่ามันเป็นที่ตัวเราอะ เรา เราเป็นคนมองสถานการณ์ล่วงหน้าไปเองอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาเป็นว่าหันกลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้วกันนะ พี่หมอมองแบบนี้นะ ถ้าคุณคิดจะเริ่มแล้ว คุณคิดจะให้โอกาสแล้วเนี่ย คุณก็ต้องไปให้สุดนะคะ ในความสัมพันธ์แล้วมันจะดีมากๆ อันนี้ก็คือความรักคนมีคู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังสุขภาพของชาวราศีกุมและลัคนากุมกันนะเก้าดาบนะ ตามมาถึงสุขภาพเลย ตามคนโสดมา เออ ขออภัยค่ะ ตามคนมีคู่มา เก้าดาบ The World เห็นไหม และ The World ก็มาแก้ เก้าเหรียญ The Sun ก็มาช่วยไปอีกนะ โอเคค่ะ สำหรับปัญหาสุขภาพเด่นๆเลยนะ ที่พี่หมออยากให้ชาวราศีกุมลัคนากุมระวังที่สุดคือความเครียด ใน part คนมีคู่นี่แอบบอกไปแล้วนะ คุณเป็นแบบคิดเยอะคิดมากอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ถามว่าสถานการณ์ตรงหน้ามันมีอะไรไหม ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นอย่าเครียด พยายามอย่าเครียด อย่าไปอยู่กับความคิดหรือว่าสิ่งที่ทำให้เรา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ คิดแบบวนลูปอะ คิดซ้ำๆ คิดแบบย้ำคิดย้ำทำอะค่ะ มันจะทำให้เราเครียดอะ แล้วมันก็จะสะสม จริงๆเลยเรื่องเดียวเลยที่พี่หมอห่วงนะตอนเนี้ยของชาวราศีกุมในเรื่องสุขภาพก็คือเรื่องความเครียด ความเครียดสะสม แล้วมันจะไปส่งผลถึงการนอนนะ ลำดับถัดมาเลย ปัญหาลำดับถัดมาก็คือการนอน มีปัญหากับการนอน นอนไม่พอ นอนไม่หลับ นอนไม่อิ่ม ร่างกายไม่เฟรช แต่ถ้าคุณไม่เป็นใบนี้ที่เหลือคือดีหมด ก็จะมีไพ่เจ็ดไม้อีกใบหนึ่งอ่ะเจ็ดไม้ก็อยากให้ระวังในเรื่องของอาการปวดคอหลังบ่าไหล่นะคะ โหมงานหนังทำงานท่าเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะ นะ ระมัดระวัง แต่โดยส่วนใหญ่นะ ถ้า ถ้าตัดเรื่องความเครียดไป ถ้าใคร อ่ะ หนูไม่ได้เป็นสายนั้น มั่นใจหนูสามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร จัดการอารมณ์ความรู้สึกไม่ให้ไปจมอยู่กับความเครียดได้งั้นก็ไม่ต้องห่วงอะไรในพายก็ให้มาระวังเรื่องอาการปวดเมื่อยนะคะ ต่างๆ บางคนถ้าปวดมากๆ แล้วไม่รักษา อ่ะ ก็กลายมาเป็นแบบนี้ มันก็คือปวดจนเจ็บนะ จาก จากที่ปวดนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าดูแลตัวเองเนี่ยมันดีแล้วนะ แต่พอไม่ดูปุ๊บ โอ้โห มันร้าวเลยนะ เคยได้ยินไหมปวด ปวดจนรู้สึกมันร้าวอ่ะ เออ มันเจ็บมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ระวังละกันนะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็ยัง ยังให้คะแนนว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแหละ แต่ยังอยากให้ระวังตามสิ่งที่เห็นไปนะคะ อันนี้ก็คือความรักและความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมและลัคนากุมรวมถึงสุขภาพประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปก็อยากจะฝากเหมือนเดิมละค่ะ ฝากคลิปการงานการเงินและคลิปภาพรวมชีวิตของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีกุมและลัคนากุม ใครยังไม่ได้ไปฟังอยากให้ฟังไปรับพลังงานบวกกัน หรือว่าถ้าในส่วนของคำทำนายตรงไหนมันมีคำทำนายด้านลบก็อยากให้ฟังเพื่อแค่ระวังอะนะ ไม่ได้ให้เครียดนะคะ ใดๆก็เหมือนเดิมนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้า และอยากขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่สละเวลามานั่งฟังอยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณผู้ติดตามใหม่เก่าทุกท่านเลยนะคะ ที่เอ็นดูกันนะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับพี่หมอนะ ให้ได้ทำช่องไปเรื่อยๆแหละ จริงๆต่อให้ไม่มีผู้ติดตามใหม่เลยอ่ะ ก็ต้องทำไปเรื่อยๆอยู่ดี สำหรับคนอื่นไม่รู้ยังไง แต่คิดว่า สำหรับพี่หมออ่ะ พี่หมอทำแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะนะ ทำช่องแค่แค่ว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเอง เฉยๆ หรือว่าอยากหาอะไรทำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมันมาได้ เอาจริงหลักเนี้ยก็ปลื้มแล้ว ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันขนาดนั้น แต่ไปได้อีกก็จะดีใจมาก ก็เลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็พัฒนาช่องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสกันมาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ ขอบคุณลูกดวงทั้งเก่าทั้งใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ตามมา support กันถึงในช่อง แล้วก็ลูกเพจด้วยนะ ลูกเพจนี้ก็กำลังใจหลักเหมือนกัน จริงๆโตมาจากเฟซก่อน แต่ว่าเพจนี้ก็ไม่ได้ดันเหมือนกันนะ พี่หมอก็ไปของพี่หมอเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไม่เคยไปนั่งดันอะไรมันขนาดนั้นนะคะ แต่มาได้ประมาณนี้สำหรับตัวเองรู้สึกว่า คือเราไม่ได้อยากเป็นคนเด่นอะเราไม่ได้อยากเป็นคนเด่นคนดัง แต่เราอยากเป็นคนที่ พูดตรงๆก็ไม่ได้พูดให้สวยเลยนะ แต่เราอยากเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ก็คือเราอยากเป็นคนที่เปิดมาแล้วเราก็อ่านอ่านออกมาได้ดีได้ละเอียดได้ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าดูก็ต้องบอกก่อนนะ ดูส่วนตัวก็จะอีกแนวเลยนะ แต่พอมาดูแบบเนี้ย อ่ะยังต้องพัฒนาอีกเพียบ ส่วนตัวก็ยังต้องพัฒนานะคะ แต่หมายถึงว่าวิธีการอ่านหรืออะไรเนี่ย เออ พอถึงเวลาเราอ่านคนเดียว พูดคนเดียวเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับการโต้ตอบ ก็ถือว่าสนุกดีค่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เป็น เป็นการทำช่องเนี่ย มันทำให้พี่หมอรู้สึกว่าเรา เราได้เรียนรู้หรือเข้าใจตัวเองมากขึ้น จากคอมเมนต์เอ่ย จากอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยนะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ มีส่วนหมดเลยนะ เอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ